I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard that I get.
The Big Bang หมายถึงการระเบิดครั้งใหญ่ คือแบบจำลองของการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพในวิชาจักรวาลวิทยา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และจากการสังเกตการณ์ที่แตกต่างกันจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปใช้คำนี้สำหรับการกล่าวถึงแนวคิดการขยายตัวของเอกภพหลังจากสภาวะแรกเริ่มที่ทั้งร้อนและหนาแน่นอย่างมากในช่วงเวลาจำกัดระยะหนึ่งในอดีต และมันคงดำเนินการขยายตัวอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ เอกภพ เอกภพประกอบด้วยกาแล็กซีจำนวนมากมายประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านกาแล็กซี ซึ่งในแต่ละกาแล็กซีจะมีระบบของดาวฤกษ์ กระจุกดาวเนบิวลา ฝุ่นผง แก๊ส และที่ว่างอยู่รวมกัน เอกภพเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่หรือที่เรียกว่าบิ๊กแบง เมื่อ สิบห้า ล้านปีมาแล้ว มวลของสารที่มีความหนาแน่นมหาศาลเกิดการระเบิดขึ้น การระเบิดครั้งนี้ทำให้สารและพลังงานกระจายออกไปยังที่ว่างเปล่า ขณะที่กลุ่มแก๊สขนาดมหึมาหรือเนบิวลาพัฒนาขึ้นเป็นกาแล็กซี กาแล็กซี กาแล็กซีประกอบด้วยดาวฤกษ์จำนวนมากมายมหาศาลประมาณ หนึ่งแสนล้านดวง และที่ว่างกว้างขวางเป็นส่วนใหญ่ ในที่ว่างระหว่างดาวดวงนี้มีกลุ่มก้อนฝุ่นและแก๊สกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ในกลุ่มฝุ่นและแก๊สบางแห่ง สารวัตถุดิบกำลังกลั่นตัวยุบตัวลงเป็นดาวฤกษ์ในระยะแรกประกอบด้วยกลุ่มแก๊สที่ล่องลอยอยู่คือแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงให้พลังงานในการแผ่รังสีของดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในเอกภพ ระบบสุริยะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าระบบสุริยะเริ่มต้นจากฝุ่นที่เป็นเมฆหมอกประกอบแก๊สของแข็งของเหลว แก๊สส่วนใหญ่เป็นไฮโดรเจน และมีฮีเลียมปนอยู่เล็กน้อย ซึ่งแก๊สเหล่านี้เป็นส่วนประกอบของเอกภพ ระบบสุริยะประกอบด้วยดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางและมีดาวเคราะห์แปดดวง โคจรอยู่รอบๆประกอบด้วย ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูนตามลำดับ
ดวงอาทิตย์เป็นส่วนสำคัญที่สุดของระบบสุริยะ เป็นผู้ดึงดูดให้ดาวเคราะห์ทั้งเก้าดวงอยู่ในตำแหน่งที่เป็นอยู่ และดวงอาทิตย์ยังให้แสงและความร้อนกับดาวเคราะห์นั้นด้วย ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ระบบสุริยะก็จะมืดมิดและหนาวเย็น เมื่อผ่าดวงอาทิตย์ออกมาเป็นชิ้นภายในดวงอาทิตย์นั้นไม่ได้แข็งเหมือนโลก ดวงอาทิตย์เป็นกลุ่มก๊าซดวงใหญ่ที่ลุกเป็นเปลวไฟ ดวงอาทิตย์ประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียม ดวงอาทิตย์ไม่ได้เผาไหม้ด้วยการเปลี่ยนก๊าซไฮโดรเจนเป็นก๊าซฮีเลียม ดวงอาทิตย์เป็นสิ่งที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ ที่ใจกลางดวงอาทิตย์จะร้อนถึง สิบห้า ล้านองศาเซลเซียส ความร้อนขนาดนี้เพียงก้อนโตเท่าหัวเข็มหมุดก็จะทำให้คนที่ยืนอยู่ห่างออกไปไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรตายได้ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ดังนั้นดาวพุธจึงร้อนจัดในเวลากลางวันและเย็นจัดในเวลากลางคืน ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กโตกว่าดวงจันทร์ของเราเพียงเล็กน้อย ภาพถ่ายทั้งหลายที่เกี่ยวกับดาวพุธได้จากยานอวกาศที่ส่งขึ้นไปขณะเข้าไปใกล้ดาวพุธที่สุด ก็จะถ่ายภาพส่งมายังโลก ทำให้รู้ว่าพื้นผิวดาวพุธคล้ายกับผิวดวงจันทร์ ผิวดาวพุธส่วนใหญ่เป็นฝุ่นและหินมีหลุมลึกมากมาย ไม่มีอากาศไม่มีน้ำ ดาวพุธจึงเป็นดาวแห้งแล้ง ดาวแห่งความตายเป็นโลกแห่งทะเลทราย ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ บนดาวศุกร์ร้อนถึง สี่ร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ความร้อนขนาดนี้มากจนทำให้ของทุกอย่างลุกแดง ดาวศุกร์มีไอหมอกของกรดกำมะถันปกคลุมอย่างหนาแน่น ไอหมอกนี้ไม่มีวันจางหายแม้ว่าแสงอาทิตย์จะเจิดจ้าเพียงใด จึงเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะไปเยี่ยมดาวศุกร์ เพราะพอไปถึงเขาจะถูกย่างจนสุกด้วยความร้อน และถูกผลักดันด้วยแรงลม เขาจะหายใจไม่ออก เพราะอากาศหนาหนักที่กดทับตัวนั้นเป็นอากาศพิษจากหมอกควันของกรด อากาศบนดาวศุกร์ประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมีมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศโลกกว่า หกสิบ เท่า ผิวดาวศุกร์แห้งแล้งเป็นหินและร้อนจัด นอกจากนี้ก็มีรอยแยกลึกและภูเขาไฟดับ โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นวงโคจร ซึ่งใช้เวลา สามร้ ร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน เพื่อให้ครบหนึ่งรอบ ปฏิทินแต่ละปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งหมายความว่าจะมีหนึ่งในสี่ของวันที่เหลือในแต่ละปี ซึ่งทุกๆสี่ปีจะมีวันพิเศษคือจะมี สามร้อยหกสิบหก วัน กล่าวคือเดือนกุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบเก้า วัน แทนที่จะมี ยี่สิบแปด วันเหมือนปกติ ตามที่เคปเลอร์ค้นพบวงโคจรของโลกไม่เป็นวงกลม ในเดือนธันวาคมมันจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าเดือนมิถุนายน ซึ่งมันจะอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุด โลกจะเอียงไปตามเส้นแกน ในเดือนมิถุนายน ซีกโลกเหนือจะเอียงไปทางดวงอาทิตย์ ดังนั้น ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูร้อน และซีกโลกใต้จะเป็นฤดูหนาว ในเดือนธันวาคม ซีกโลกเหนือจะเอียงออกจากดวงอาทิตย์ ทำให้ซีกโลกเหนือเป็นฤดูหนาว และซีกโลกใต้เป็นฤดูร้อน ในมีนาคมและกันยายน ซีกโลกทั้งสองไม่เอียงไปยังดวงอาทิตย์กลางวันและกลางคืน จึงมีความยาวเท่ากัน ในเดือนมีนาคม ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ และซีกโลกใต้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง ดาวอังคารบางทีก็เรียกกันว่า ดาวแดง เพราะพื้นผิวเป็นหินสีแดง หินบนดาวอังคารที่มีสีแดงก็เพราะเกิดสนิม ท้องฟ้าของดาวอังคารเป็นสีชมพูเพราะฝุ่นจากหินแดงที่ว่านี้ ผิวของดาวอังคารเหมือนกับทะเลหินแดง มีก้อนหินใหญ่และหลุมลึก ภูเขาสูง หุบเหวและเนินมากมาย หนึ่งปีบนดาวอังคารเกือบเท่าสองปีโลก แต่หนึ่งวันบนดาวอังคารจะนานกว่าครึ่งชั่วโมงโลกเพียงเล็กน้อย ดาวอังคารมีอากาศห่อหุ้มอยู่ไม่มาก และเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลมพัดแรงจัดทำให้ฝุ่นฟุ้งไปทั้งดาว ดาวอังคารมีขนาดโตประมาณครึ่งหนึ่งของโลก ดาวอังคารอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก จึงทำให้มีบรรยากาศหนาวเย็น อุณหภูมิบนดาวอังคารนี้จะต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ยักษ์ เพราะมีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวกว่าโลก สิบเอ็ดจุดสอง เท่า นอกจากนี้ยังได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ก๊าซ เพราะมีองค์ประกอบเป็นก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมคล้ายในดวงอาทิตย์ ความหนาแน่นของดาวพฤหัสบดีจึงต่ำ เมื่อดูในกล้องโทรทัศน์จะเห็นเป็นดวงกลมโตกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เพราะสังเกตเห็นบริวารสี่ดวง ใหญ่เรียงกัน อยู่ในแนวเส้นศูนย์สูตรด้วย กาลิเลโอเป็นนักดาราศาสตร์คนแรกที่ใช้กล้องส่องพบบริวารสี่ดวงใหญ่นี้ จึงได้รับเกียรติว่าเป็นดวงจันทร์ของกาลิเลโอ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีความสวยงามจากวงแหวนที่ล้อมรอบ เมื่อดูในกล้องโทรทัศน์จะเห็นวงแหวน ซึ่งทำให้ดาวเสาร์มีลักษณะแปลกกว่าดาวดวงอื่นๆ ดาวเสาร์มีองค์ประกอบคล้ายดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเคราะห์ก๊าซที่มีลมพายุพัดแรงความเร็วถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง มีขนาดใหญ่รองจากดาวพฤหัสบดี ถ้านับวงแหวนเข้าไปด้วยจะมีขนาดเท่าดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นน้อยที่สุด กล่าวคือมีความหนาแน่นเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งน้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำ ดังนั้นหากมีน้ำจำนวนมากรองรับ ดาวเสาร์ก็จะลอยน้ำได้ เนื่องจากดาวเสาร์อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สอง เท่าของระยะดาวพฤหัสบดีจากดวงอาทิตย์ จึงใช้เวลานานเกือบ สามสิบ ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ แต่ดาวเสาร์หมุนรอบตัวเองเร็วมาก จึงทำให้โป่งออกทางด้านข้างมากกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่น สามารถสังเกตได้แม้ในภาพถ่ายขนาดเล็ก ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นที่สามในระบบสุริยะ มันมีลักษณะเลือนลาง จะต้องมองดูด้วยกล้องโทรทัศน์เท่านั้นจึงสามารถมองเห็น เราเคยคิดว่ามันเป็นดาวฤกษ์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด วิลเลียมได้ใช้กล้องโทรทัศน์ค้นพบว่าดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ เขาเห็นแผ่นกลมสีเขียวที่ไม่มีรอย ต่อมานักดาราศาสตร์ได้พบดาวบริวาร ห้า ดวง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้มีการพบวงแหวนของดาวยูเรนัส ถึงแม้ว่านักดาราศาสตร์จะใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ที่สุด แต่เขาก็ยังไม่สามารถค้นหาอะไรได้มากมายนักเกี่ยวกับดาวยูเรนัสเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ยานอวกาศ Voyager สอง ได้บินผ่านดาวยูเรนัสและได้ส่องภาพที่ชัดเจนของดาวยูเรนัสและวงแหวนตลอดจนดาวบริวารของมันกลับมายังพื้นโลก ในที่สุดเราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับดาวยูเรนัส เมื่อดาวยูเรนัสถูกค้นพบ คนได้วัดเส้นทางของมันผ่านอวกาศ การหมุนรอบของดาวยูเรนัสมีลักษณะผิดปกติ บางคนคิดว่าจะต้องมีดาวเคราะห์ดวงใหญ่อีกดวงหนึ่ง ดาวเคราะห์ที่ไม่เป็นที่รู้จักอาจอยู่ถัดจากดาวยูเรนัส แรงโน้มถ่วงของมันอาจจะดึงไปที่ดาวยูเรนัส จึงทำให้การหมุนของมันเปลี่ยนแปลง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นักดาราศาสตร์สองคนที่ทำงานคนละที่ในอังกฤษและฝรั่งเศส รู้ว่าดาวเคราะห์ดวงใหญ่อยู่ที่ไหน ทั้งสองมีความเห็นตรงกัน คนอื่นๆก็เริ่มลงมือศึกษาดาวเคราะห์ดวงใหม่นี้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ชาวเยอรมันชื่อโจฮาน กาเล่ ได้พบโลกใหม่ด้วยกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ มันอยู่ในตำแหน่งที่นักดาราศาสตร์ คนอื่นได้ระบุไว้ก่อนแล้ว ดาวเคราะห์ดวงใหญ่มีสีน้ำเงิน มีชื่อว่าดาวเนปจูน ตามชื่อเทพเจ้าแห่งทะเลโรมัน เมื่อมีการค้นพบดาวเนปจูน ได้ประมาณขนาดและการหมุนรอบของมัน แต่ผลที่ออกมาไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิด ผลที่ได้ไม่สามารถอธิบายการหมุนที่ผิดปกติของดาวยูเรนัส บางทีอาจมีดาวเคราะห์อีกดวงที่อยู่ถัดจากดาวเนปจูน บางทีอาจเป็นแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดวงนี้ดึงดูดดาวยูเรนัส ได้มีการเริ่มค้นหาดาวเคราะห์ดวงที่เก้าในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ดวงใหม่นี้ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยชาวอเมริกันได้ถ่ายภาพของมันบนท้องฟ้า ดาวเคราะห์ดวงนี้มีชื่อว่าดาวพลูโต สามารถมองเห็นได้โดยการใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ในปัจจุบันระบบสุริยะมีดาวเคราะห์เหลือเพียง แปด ดวงเท่านั้น เนื่องจากดาวพลูโตถูกตัดออกจากระบบสุริยะ เพราะดาวพลูโตอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากเกินไป และยังมีวงโคจรที่ไม่แน่นอน นอกจากนี้วงโคจรของดาวพลูโตยังไปตัดทับกับวงโคจรของดาวยูเรนัส จึงทำให้ถูกตัดออกจากระบบสุริยะ